เราจะเรียกร้องพิทักษ์สิทธิ์ให้กับคนพิการให้เขาเข้าถึงเรื่องของพิการอย่างแท้จริง
คุ้มครองสิทธิคนพิการ การเข้าถึงบริการที่จำเป็นที่มีมาตรฐาน ทุกสมาคมคงต้องร่วมมือกันในการที่จะดูแลลูกๆหลานๆของเรานะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเข้มมณฑลกับช่วงคนละไม้คนละมือครับคุณผู้ชมครับทุกท่านน่าจะทราบสิทธิขั้นพื้นฐานในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมในสังคมปัจจุบัน แต่ว่าคนพิการบางกลุ่มอาจจะยังไม่ทราบ ซึ่งปัจจุบันนะครับมีหน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับที่เข้ามาส่งเสริมมาสนับสนุนให้คนพิการได้มีสิทธิขั้นพื้นฐานในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมในสังคมปัจจุบัน ซึ่งในทศวรรษหน้าเราจะมีการส่งเสริมมีแนวโน้มทิศทางอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามพูดคุยถึงเรื่องราวของประเด็นนี้กันครับ
วันนี้ก็มีโอกาสมาร่วมประชุมสมัชชาของเครือข่ายผู้ปกครองผู้ปกครองทางสติปัญญานะครับก็คิดว่าทิศทางที่เราจะขับเคลื่อนงานเรื่องคนพิการในทศวรรษหน้าเนี่ยก็มีอยู่สี่มิติด้วยกันนะครับมิติแรกก็คือมิติเรื่องการคุ้มครองสิทธิคนพิการนะครับผมว่าประเด็นนี้เนี่ยทุกสมาคมคงต้องร่วมมือกันในการที่จะดูแลลูกๆหลานๆของเรานะครับให้รอดพ้นจากการถูกละเมิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับรวมทั้งการเข้าถึงบริการที่จำเป็นนะครับที่มีมาตรฐาน เรื่องที่สองเป็นเรื่องของทางเศรษฐกิจนะครับคิดว่าในอนาคตข้างหน้านี้การพัฒนากิจการเพื่อสังคมหรือว่าวิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยมีความสำคัญนะครับก็คงจะต้องช่วยกันให้ชมรมทุกชมรมเนี่ยทำเรื่องเศรษฐกิจชุมชนทำเรื่องเศรษฐกิจสังคมให้มั่นคงแล้วก็ก้าวหน้าไปเพราะว่าจะได้ช่วยให้องค์กรแล้วก็คนพิการของเราเนี่ยมีอาชีพมีรายได้ที่ยั่งยืนนะครับ มิติที่สามก็คือเรื่องของการเข้าถึงเรื่องของการศึกษานะครับแล้วก็สวัสดิการผมคิดว่าประเด็นเรื่องศูนย์การเรียน สำหรับคนพิการในชุมชนเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นแล้วก็สำคัญเพราะเรามีพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้นะครับทำยังไงให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นจริงเพื่อให้น้องๆเยาวชนของเราทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้เรียนที่เท่ากันนะครับไม่อย่างนั้นเราก็จะถูกกันออกมาจากระบบแล้วก็มีผลกระทบต่อเรื่องการมีงานทำการมีอาชีพด้วยนะครับ มิติสุดท้ายก็คือความร่วมมือของเครือข่ายนะครับ ผมคิดว่าชมรมทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นประเภทความพิการใดเนี่ยควรจะทำงานร่วมมือกันนะครับ แล้วก็นำเสนอนโยบายในระดับพื้นที่ให้ชัดเจนขึ้น เรามีกลไกของอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัดนะครับ วันนี้เราคิดว่ากลไกนี้ยังมีความสำคัญ เพราะว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน เพราะฉะนั้นองค์การคนพิการทั่วประเทศเนี่ยจะต้องนำเสนอเรื่องนี้ให้ชัดเจนครับ
วันนี้เราใส่เสื้อคำว่าอะไร เติบโตไปด้วยกันนะ Grow up together สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องกระตุ้นตัวเราเองนะครับทางสมาคมเนี่ยทำเป็นแนวทางให้ท่านสำเร็จหลายๆเรื่อง เพียงแต่ท่านจะหยิบเรื่องไหน เอาไปใช้เอาไปทำ ก็ต้องขอบคุณนะครับที่สมาชิกไว้วางใจให้ผมได้บริหารต่อนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็คิดว่าเราก็พยายามที่จะมีความคิดริเริ่มใหม่ๆนะครับในการจัดสมัชชาครั้งนี้เราก็ต้องการที่จะได้ประเด็นนะครับปัญหาต่างๆของคนพิการนำประเด็นปัญหาของเขาเนี่ยที่จากทั่วประเทศที่เขาเดินทางมากันเนี่ยนะครับเพื่อนำมาเปลี่ยนเป็นโครงการต่างๆเพื่อให้เขาเนี่ยได้เข้าถึงสิทธิ์อย่างแท้จริงนะครับการบริหารงานเนี่ยก็บริหารแบบความคิดริเริ่มใหม่ๆมีความโปร่งใส ต่อไปเนี้ยเราจะเรียกร้องพิทักษ์สิทธิ์ให้กับคนพิการให้เขาเข้าถึงเรื่องของพิการอย่างแท้จริงนะครับนี่คือว่าเป็นการสมัชชาที่ได้ทุกคนได้การแสดงความคิดเห็นแสดงออกนะครับอย่างจริงอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ได้นำไปใช้จริงครับ เดินทางมาทุกจังหวัดเลยนะครับแล้วเราก็มีนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่ชมรมนะครับซึ่งก็มาจากทั่วประเทศนะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบคนครับที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะต้องให้องค์ความรู้เขาก่อนนะปัญหาอย่างหนึ่งของคนพิการคือเรื่องความรู้เมื่อเขาไม่มีความรู้เนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะไปแก้ปัญหาในชีวิตของเขาได้แต่เมื่อมาครั้งนี้เราพยายามเชิญวิทยากรต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนผู้เชี่ยวชาญนะครับในการวางแผนในการเสนอวิสัยทัศน์ในการทำแผนอนาคตข้างหน้าของเขาอีกสิบปีทศวรรษข้างหน้าเนี่ยชีวิตเขาจะเป็นอะไร นี่คือการทำให้เขามองเห็นระยะไกลนะครับว่า แสงสว่างปลายอุโมงค์เนี่ยมันมีจริงนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดคือ เราไม่ได้สอนแค่ทฤษฎีอย่างเดียวนะครับเราสอนให้เขาปฏิบัติจริงด้วยแล้วก็เข้าไปเป็นพี่เลี้ยงเข้าไปเป็นโคชชิ่งเข้าไปเป็นหลายๆอย่างนะครับเพื่อที่ให้เขาแบบทำงานได้อย่างแท้จริงครับ เราพยายามที่จะนะครับทำจากที่สมาคมเราเป็นต้นแบบอย่างการจ้างงานเราก็ทำเป็นต้นแบบให้เห็นนะครับปัจจุบันเนี้ยก็ถือว่าคนพิการสติปัญญาเนี่ยมีการจ้างงานถึง สามพัน กว่าคนทั่วประเทศถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถือว่า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับวัดจาก ความพิการทุกประเภทแล้วเนี่ยก็ถือว่าเรามาถูกทางนะครับในการที่เขามีการจ้างงานหรือแม้แต่การเลือกฝึกอาชีพนะครับเราก็มีการเอาสินค้าต่างๆให้เขามาฝึกขายอย่างจริงนะครับเอาสินค้ามาแล้วก็มีการฝึกหัดทุกครั้งอะไรเงี้ยนะครับเป็นการส่งเสริมทุกทางเลยเพื่อให้เกิด ชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตของเขาครับ เราก็พยายามที่จะต้องให้กฎหมายมันเป็นจริงให้ได้นะครับเช่นเรื่องการจ้างงานของภาครัฐอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องเรียกร้องมาโดยตลอดนะว่ายังค้างเราอยู่นะอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าตำแหน่งเราก็จะพูดไปเรื่อยๆเหมือนแผ่นเสียงตกล่องนะครับหรืออย่างการบริการของภาครัฐในการที่อย่างที่จังหวัดบึงกาฬสะท้อนเสียงออกมาเงี้ยว่าเอ้ยมันไม่สามารถที่จะเป็น one stop service อย่างแท้จริงเวลาจะออกบัตรคนพิการยังใช้เวลา เนิ่นนานหลายเดือน หรือการไปเปิดแบงก์ต่างๆธนาคารนะครับคนพิการสติปัญญาอยากมีงานทำแต่ปรากฏว่าถูกผู้จัดการแบงก์ปฏิเสธอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นปัญหาที่เราเนี่ยจะต้องเข้าไปนะครับ ช่วยให้เขา หาทางออกให้เจอแล้วก็แก้ปัญหานั้นได้ครับ พวกเราก็ ฝึกให้เขารู้จักที่จะเรียกร้องสิทธิตัวเองด้วยไม่ใช่อะไรก็ เฉยๆนะเขาไม่รับลูกเราเข้าโรงเรียนก็เฉยๆเขาไม่มีการจ้างงานให้คนพิการก็เฉยๆลอตเตอรี่ไม่ถึงสิทธิคนพิการอย่างแท้จริงก็เฉยๆอะไรต่างๆเหล่านี้เอ๊ะทำยังไงให้เขามีพลังนะเราจะเสริมพลังหนุนให้เขา เปลี่ยนบุคลิกใหม่เปลี่ยนเป็นคนใหม่ ลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิอย่างแท้จริงไม่ใช่ว่า มาแบมือเพื่อจะขอนู่นขอนี่ไม่ใช่แต่สิทธิ์มันมีอยู่แล้ว คุณทำไงให้สิทธิ์มันเป็นจริงครับ
คุณผู้ชมครับเป็นอย่างไรบ้างกับเรื่องราวของสิทธิหน้าที่ต่างๆของคนพิการที่พึงมีในสังคม ซึ่งปัจจุบันนะครับมีการจับมือกันของหน่วยงานต่างๆนะครับเพื่อช่วยกันบูรณาการเพื่อให้ทุกท่านก้าวเข้าสู่ทศวรรษใหม่แบบมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนนั่นเองครับครั้งต่อไปมีอะไรที่น่าสนใจมาฝากนั้นต้องติดตามได้วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
ทุกสมาคมร่วมมือกันในการที่จะดูแลลูกๆหลานๆของเราให้รอดพ้นจากการถูกละเมิดรวมทั้งการเข้าถึงบริการที่จำเป็นนะครับที่มีมาตรฐาน